อันดนตรีของข้ามีคุณเหลือล้นไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามทั้งมนุษย์เทวดาปีศาจผีร้ายหากได้ฟังเสียงปี่ของข้าจะหมดสิ้นอารมณ์โกรธใจอ่อนลงทันทีและยังทำให้ผู้ฟังนอนหลับไหลลืมสติได้ยังไงล่ะ ถ้าหากพวกท่านสงสัยมาสิข้าจะเป่าปี่ของข้าให้ฟัง
และในขณะนั้นเองที่กลางทะเลแถบนั้นมีนางอสุรีผีเสื้อน้ำร่างกายใหญ่เท่าช้างตัวใหญ่กำลังเล่นน้ำและหาปลากินอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้อุดมสมบูรณ์เชียวมีปลาให้ข้ากินเยอะแยะเลย ว้าย นี่มันเสียงอะไรกันนะช่างไพเราะจับจิตข้าเหลือเกินไหนอยู่ตรงไหนกันนะ
นางผีเสื้อสมุทรจึงเดินตามเสียงปี่มาและได้พบกับพระอภัยมณีเมื่อแอบดูอยู่สักพักและได้เห็นถึงรูปโฉมอันงดงามของพระอภัยมณีก็ยิ่งตกหลุมรักอยากได้พระอภัยมณีมาเป็นคู่ครองจนใจจะขาดจึงตัดสินใจปรากฏตัวต่อหน้าพระอภัยมณี
จะจะเจ้าเป็นใครกัน
ข้าคือคนที่จะเป็นภรรยาของท่านยังไงล่ะคะท่านพี่ มามะไปอยู่กับข้าเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ไม่ไม่
สุดท้ายนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ทำการลักพาตัวพระอภัยมณีไปยังถ้ำบาดาลที่เป็นที่อยู่อาศัยของตนส่วนพระอภัยมณีก็เป็นลมสลบไปเพราะความตกใจกลัวนางผีเสื้อที่เห็นดังนั้นจึงบรรจงวางพระอภัยลงบนแท่นหินที่นอนและแปลงกายเป็นมนุษย์หญิงสาวหน้าตางดงามเพื่อไม่ให้พระอภัยตกใจกลัว เวลาผ่านไปพระอภัยมณีได้สติก็ฟื้นขึ้นมาและพบกับหญิงสาวรูปร่างสวยงามอยู่ข้างกายแต่เพราะแววตาทั้งสองยังเป็นตายักษ์อยู่พระอภัยมณีเลยรู้ได้ทันทีว่านี่คือนางผีเสื้อสมุทร
ช้าก่อนนางผีเสื้อฟังข้าก่อนตัวข้าเป็นมนุษย์ตัวเจ้าเป็นยักษ์ยักษ์ที่กินมนุษย์เป็นธรรมชาติสิ่งที่ข้ากลัวมากที่สุดก็คือหากวันใดที่ข้าทำเจ้าหมองใจเจ้าจะจับข้ากินนะสิดังนั้นหากเจ้าให้คำสัตย์ปฏิญาณให้ข้าหายกลัวข้าจะยอมเป็นคู่ครองของเจ้า
ได้เลยเพคะท่านพี่ข้าขอปฏิญาณว่าข้าจะดูแลท่านเป็นอย่างดีและหากข้าทรยศท่านคิดร้ายทำลายท่านขอให้เทพเทวดาฟ้าดินจงลงโทษข้าให้ข้าสิ้นชีพชีวาตายลงไปข้าขอสาบาน
พระอภัยมณีจำใจอยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรในร่างมนุษย์จนให้กำเนิดบุตรชายนามสินสมุทร สินสมุทรมีรูปร่างอย่างเด็กมนุษย์ทั่วไปแต่มีเขี้ยวงอกออกมาจากปากคล้ายยักษ์พระอภัยมณีเฝ้าเลี้ยงดูสินสมุทรอยู่ในถ้ำจนสินสมุทรเติบโตอายุได้แปดปี
เย้ วันนี้จะเล่นอะไรดีนะ พ่อภัยก็หลับอยู่ ไหนดูสิ เฮ้ย ตรงนี้มีก้อนหินอยู่ด้วย อืม ฮึบ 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 ว้าวเปิดออกแล้ว
ทันใดนั้นเองสินสมุทรจึงได้รู้ว่าตนมีกำลังมากและเมื่อก้อนหินก้อนยักษ์เปิดออกภาพตรงหน้าของสินสมุทรคือชายหาดขาวสะอาดและทะเลสุดลูกหูลูกตาสินสมุทรดีใจมากกระโดดลงเล่นน้ำดำผุดดำว่ายอยู่นานจึงได้พบกับปลาลักษณะประหลาดมีใบหน้าตาหูเหมือนคนปกติทั่วไปส่วนด้านล่างนั้นเป็นครีบ สินสมุทรได้ฉุดกระชากลากเงือกเฒ่ากลับถ้ำเพื่อนำไปมอบให้ผู้เป็นพ่อพระอภัยมณีเมื่อเห็นดังนั้นจึงตกใจมากที่ลูกชายสามารถผลักก้อนหินออกไปข้างนอกได้แถมยังจับเงือกตัวเป็นๆได้ด้วยตัวคนเดียวพระอภัยมณีจึงรู้ได้ทันทีว่าสินสมุทรมีกำลังมากกว่ามนุษย์พระอภัยมณีจึงตัดสินใจเล่าความจริงเกี่ยวกับนางผีเสื้อทั้งหมดให้สินสมุทรฟังเมื่อสินสมุทรได้รู้ว่าแม่ของตนเป็นยักษ์ก็เสียใจเป็นอย่างมาก
ทำไม ทำไมทำไมต้องมาหลอกข้าด้วย
หลังจากที่เงียบอยู่สักพักเงือกเฒ่าเห็นจังหวะดีจึงขอร้องไว้ชีวิตจากพระอภัยมณี
ข้าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อท่านอยู่แล้วแต่ข้าเห็นว่าท่านเป็นผู้รอบรู้มีชีวิตอยู่มาก็นานข้าจึงอยากปรึกษา ท่านพอจะมีสถานที่หนีแนะนำให้ข้าหรือไม่
มีขอรับมีเกาะแห่งหนึ่งชื่อว่าเกาะแก้วพิสดารที่นั่นมีโยคีมีมนต์เกร่งกล้าอยู่ตนหนึ่งด้วยวิชาของท่านโยคีจะสามารถช่วยปกป้องท่านจากนางยักษ์ได้แต่หากการเดินทางไปนั้นตัวข้าเองต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ในทางกลับกันหากเป็นนางยักษ์มากฤทธิ์ใช้เวลาแค่สามวันก็ถึงแล้วขอรับ ตัวข้ายินดีจะพาท่านหนีเพียงแต่ข้าอยากให้ท่านคิดให้รอบคอบก่อนการเดินทางนะขอรับ พระอภัยมณีได้ยินดังนั้นก็ดีใจยิ่งจึงรีบสั่งให้สินสมุทรอุ้มเงือกเฒ่าไปส่งลงทะเลและจัดการเก็บหลักฐานทั้งรอยครีบเงือกปิดปากประตูถ้ำเพื่อที่นางยักษ์กลับมาจะได้ไม่ผิดสังเกต หลังจากนั้นไม่นานนางยักษ์ก็กลับมาสินสมุทรกับพระอภัยมณีก็ทำตัวตามปกติจนถึงเวลานอนในคืนนั้นนางยักษ์ฝันร้าย
พี่อภัยจ๊ะ เมื่อคืนน้องฝันร้ายมาก ฝันว่ามีเทพมาทำร้ายน้องจนเกือบตาย แถมยังควักลูกตาน้องออก น้องกลัวเหลือเกิน ฝันนี้เป็นลางบอกเหตุอะไรไหมจ๊ะ พี่ช่วยทำนายให้น้องหน่อย
โถแก้วตาพี่ ฝันนี้เป็นลางบอกเหตุว่าเจ้าจะตายในเร็ววันนี้ วิธีทางแก้ก็คือเจ้าต้องรีบไปบำเพ็ญเพียร อดข้าวปลาสามวันที่ตีนเขา เจ้าจึงจะอยู่รอดปลอดภัย
ได้เจ้าค่ะท่านพี่ งั้นน้องจะรีบไปตั้งแต่วันนี้ ตัวพี่จงอยู่เลี้ยงดูลูกน้อยของเราที่นี่ อย่าไปไหน แล้วน้องจะรีบกลับมานะเจ้าค่ะ
นางผีเสื้อเมื่อพูดจบจึงร่ำลาลูกและมุ่งหน้าไปยังตีนเขาทันทีเมื่อพระอภัยมณีเห็นเป็นดังนั้นแล้วจึงรีบแต่งตัวหยิบปี่คู่ใจสะพายเอวแล้วพาลูกน้อยออกมาจากถ้ำ ซึ่งพอดีกับเงือกเฒ่าที่รู้สึกเป็นห่วงจึงชวนภรรยาเงือกและลูกสาวที่หน้าตาสวยสดงดงามมาแอบดูสถานการณ์แถวปากถ้ำเมื่อเห็นพระอภัยมณียืนอยู่จึงรีบเข้าไปกราบไหว้และพูดคุย
อ้าวท่านเงือกมาได้จังหวะพอดีข้าไปหลอกนางยักษ์ให้ไปบำเพ็ญเพียรที่ตีนเขานู่นอีกสามวันจะกลับมา
จริงหรือขอรับนั่นดีเลย เรามีเวลาไม่มากต้องรีบไปกันแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันการนะขอรับ และแล้วทั้งห้าก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังเกาะแก้วพิสดาร ฝ่ายนางยักษ์หลังจากบำเพ็ญเพียรครบสามวันจึงรีบกลับมายังที่ถ้ำเมื่อพบว่าประตูถ้ำเปิดอยู่ก็รีบเข้าไปดูในถ้ำเมื่อไม่พบใครจึงรู้ได้ว่าสามีและลูกได้หนีออกไปแล้วจึงโกรธมากรีบออกมานอกถ้ำกระโดดลงทะเลเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
น้อย จะหนีไปไหน
ท่านพระอภัยมณีเราไปถึงเกาะแก้วพิสดารไม่ทันแน่
ท่านพ่อขอรับข้าคิดว่าอย่างไรท่านแม่เนี่ยก็คงไม่กล้าทำร้ายข้าแน่ ดังนั้นข้าจะถ่วงเวลาไว้ให้ ท่านพ่อรีบหนีไปนะขอรับ
เจ้า เจ้าพาท่านพระอภัยมณีหนีไปส่วนพ่อกับแม่จะไปถ่วงเวลาไว้เอง จำไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าหยุดว่ายน้ำเอ้ารีบไปเสีย สินสมุทรเมื่อกลับมาพบแม่ก็ตกใจในรูปร่างน่ากลัวของนางผีเสื้อเพราะเป็นครั้งแรกที่ตนเคยเห็นนางผีเสื้อน้ำเมื่อเห็นลูกจึงโมโหมาก เข้าไล่จับหมายจะเค้นเอาคำตอบว่าพระอภัยไปไหนด้วยความคล่องแคล่วที่เหนือกว่าสินสมุทรหลบหลีกนางผีเสื้อหลบซ้ายขวาพยายามถ่วงเวลาจากนั้นจึงพยายามว่ายน้ำหนีและดันมาพบกับสองเงือกที่ตามมาสมทบ
พวกท่านหนีไปเร็ว
จะหนีข้าไปไหน พวกแก ตาย
ไม่ทันการเสียแล้ว สุดท้ายเงือกทั้งสองก็ถูกนางยักษ์จับกิน แต่เพราะนางยักษ์มัวแต่สนใจสองเงือก สินสมุทรจึงสามารถหนีออกมาจากเหตุการณ์อันน่ากลัวครั้งนี้ได้ ในที่สุดสินสมุทรก็หนีตามพ่อมาทัน ทั้งสามมาถึงเกาะแก้วพิสดารจนได้ ซึ่งในขณะนั้นโยคีก็มายืนรอรับทั้งสามอยู่เรียบร้อยแล้ว
ท่านโยคีผู้แก่งกล้าได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะ
โอม
หลังจากนั้นพระโยคีจึงเสกทรายและสาดใส่นางยักษ์ ทรายเหล่านั้นกลายเป็นเหมือนกระสุนยิงแทงนางยักษ์ นางยักษ์ร้องเจ็บปวด นางยักษ์ร้องโหยหวนเจ็บปวดมาก จึงหลบหนีลงทะเลไป และแล้วเรื่องร้ายก็ผ่านไป หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ขออาศัยพึ่งใบบุญพระโยคีอยู่บนเกาะแก้วพิสดาร พระอภัยมณีตกหลุมรักนางเงือก สุดท้ายทั้งคู่ก็ให้กำเนิดเด็กน้อยน่ารักนามว่าสุดสาคร